สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ การทำนายจะมีผลระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคมค่ะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ Justice ค่ะ เทพีแห่งความยุติธรรมนะคะ มีความหมายว่า ช่วงนี้ค่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันจะมีความยุติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่า คุณทำงานประจำและมันมีปัญหาในที่ทำงาน ก็จะต้องใช้ความยุติธรรมในการแก้ปัญหาจัดการปัญหานะคะ หรือจะต้องมีความรอบคอบในการทำงานทำธุรกิจนะคะ บางคนอาจจะต้องใช้การชั่งใจก็ได้นะ หรือการตัดสินใจเพื่อให้มันเกิดผลอย่างยุติธรรมนะคะ ซึ่งถ้าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายจะเห็นได้ชัดนะคะ หรือถ้าคุณทำงานในองค์กรก็อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเอกสารสัญญานะคะ ซึ่งมันจะมีความสำคัญ การเงินก็คือจะต้องระมัดระวังโดยเป็นพิเศษนะคะ อาจจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ในการจ่ายเงิน ถ้าคุณยิ่งทำงานเกี่ยวกับฝ่ายบัญชีก็ต้องมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ มันเหมือนว่าเหตุการณ์ช่วงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการ ที่ต้องใช้ความยุติธรรมนะคะ หรือจัดการปัญหาก็ได้แก้ปัญหาก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังความคาดหวังในตัวผู้อื่น ซึ่งคุณอาจจะคาดหวังในตัวเพื่อนของคุณก็ได้ คนรักของคุณก็ได้ และอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดหรือต้องการนะ มันก็อาจจะทำให้คุณกังวลใจ แต่ถ้าคุณลดความคาดหวัง มันจะทำให้ความรักของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณ ของคนในครอบครัว ของเพื่อนร่วมงาน ของเพื่อน จะเป็นไปได้อย่างดีนะก็คือมันเหมือนว่าให้อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริง แล้วก็มีความยุติธรรมนะคะ ใบที่สองคุณได้นายซับคับไพ่เก้าถ้วยค่ะ เหตุการณ์ต่างๆมันเหมือนว่าคุณมีความสบายใจอะค่ะ มีความ ไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรนะคะ เหมือนคุณพอใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ หรือคุณเริ่มมีความสุขในสิ่งที่คุณมีหรือคุณเป็นนะคะ การงานก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จ ธุรกิจก็สามารถไปได้ดี ความรักก็สามารถราบรื่นนะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ มันเหมือนว่าคุณลดความคาดหวังลง คุณยอมรับในสิ่งหรือตัวตนของคนรักของคุณนะ มันก็เลยทำให้ความสบายใจหรือราบรื่นมันเกิดขึ้นนะคะ แต่ให้ระมัดระวังบางครั้งการที่เราทำตัวตามสบายนะ หรือ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักมันก็เลยทำให้คุณเหมือนทำตัวแบบว่าสบายๆเกินไปมันจะเป็นไปได้ว่าคุณไม่กระตือรือร้นอันนี้มันอาจจะเป็นข้อเสียได้นะดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ใบที่สามคุณได้ Two of Wands ค่ะไพ่สองไม้เท้าค่ะ มีความหมายว่า ถ้าเรามองจากไพ่ก็คือมันเหมือนสิ่งสองสิ่งมารวมกันมีเป้าหมายเดียวกันนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีความ หวังหรือคาดหวังกับความก้าวหน้าของชีวิตของคุณคุณไม่ต้องการอยู่หยุดอยู่กับที่คุณต้องการมีงานเสริมก็ได้มีธุรกิจส่วนตัวก็ได้หรือคุณต้องการให้มันมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ หรือเป็นไปได้คุณอาจจะมีทางเลือกสองมากกว่าหนึ่งทางเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะได้รับการโปรโมทหรือว่าอาจจะต้องมีการย้ายถิ่นฐานนะคะเพื่อรับตำแหน่งใหม่หรือย้ายที่ทำงานก็ได้นะคะแล้วคุณก็เริ่มมองว่าคุณจะเลือกไปทางไหนดีนะคะเรื่องการงานโอกาสที่จะได้รับ โอกาสหรือการผลักดันก็ได้ความสนับสนุนจากผู้ใหญ่นี่มีสูงนะหรือถ้าคนที่ว่างงานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานโดยมีคนแนะนำให้นะคะคนที่จะมาความเข้ามาช่วยเหลือคุณส่วนมากจะอายุมากกว่านะคะ แต่ความรักไม่โดดเด่นนะถ้าไพ่ใบนี้มันเหมือนว่าไปเด่นด้านการงานการเงินหรือธุรกิจมากกว่าแต่ความรักไม่ได้โดดเด่นแต่ถ้าความรักมีปัญหาหรือว่ามีอาจจะมี รักซ้อนก็ได้หรือว่าจะมี คนรักมากกว่าหนึ่งคนนะคะก็คือเหมือนว่าคุณต้องตัดสินใจว่าจะเลือกใคร นะคะ แต่ถ้าคุณจะทำธุรกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะพบหุ้นส่วนนะหรือคนแนะนำ ทำให้คุณอาจจะลงทุนหรือทำอะไรก็ได้นะคะช่วงนี้ ใบที่สี่คุณได้ Ace of Wands ค่ะไพ่แปดไม้เท้าค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือมีอุปสรรคบางอย่างแต่คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้แล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะมันเหมือนมีการพัฒนาแล้วก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณการงานมีโอกาสนะได้รับการผลักดันหรือสนับสนุนนะไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าหรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็ถ้าคุณว่างงานเนี่ยมีโอกาสได้งานสูงเลยนะการเงินก็ถือว่ามีการเงินที่ดีเข้ามาโดยสัมพันธ์กับการงานถ้าคุณทำงานประจำคุณก็อาจจะมีเงินโบนัสหรือเงินตกเบิกแต่ถ้าคุณทำธุรกิจโอกาสที่คุณจะได้ผลกำไร ค่อนข้างดีเลยนะคะ ถ้าคน คนโสดมีโอกาสจะพบรักแบบกระทันหันมีคนเข้ามาหรือทำความรู้จักแต่ก็ให้ระมัดระวังเพราะมันเหมือนว่าเป็นเป็นการหลงนะคะไปอยู่ชั่วขณะอาจจะไม่ใช่เป็นความรักแท้ก็ได้นะเพราะว่า มันเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ด้วย แล้วก็คนที่เข้ามาก็มีเสน่ห์มันเหมือนมีแรงดึงดูดเข้าหากัน คนราศีกันย์เป็นคนที่หน้าตาดีบุคลิกดีนะ รูปร่างดี ส่วนมากจะเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว ดังนั้นโอกาสที่คุณจะพบใครสักคนเข้ามาในชีวิตมันเป็นการง่าย คือจะมีอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะให้ระมัดระวังนิดนึงอะความรักถ้ามันมาเร็วมันก็ไปเร็วนะคะ แต่ถ้าไพ่ใบนี้มันโดดเด่นด้านการงานมากกว่านะ มันเหมือนว่าเริ่มมีความมั่นคง มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่ถ้าคนเราทุกคนมีประ ประสบความสำเร็จด้านการงาน ส่วนมากการเงินก็ดีความรักก็ตามมานะ แต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะเป็นความรักแท้หรือเป็นรักที่ยั่งยืนนะ ดังนั้นก็ดูไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะว่าความรักที่มาเร็วมันก็ย่อมจะไปเร็วนะคะ ใบที่ห้าคุณได้ King of Cups ค่ะ ราชาถือถ้วยค่ะ ถ้าเหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณมีปัญหานะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันจะเริ่ม จะเริ่มดีขึ้นนะ มันจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาหรือว่าผลสำเร็จเกิดขึ้นอย่างทันใจเลยอ่ะ มันก็อาจจะทำให้หงุดหงิดหรือคุณ ใจร้อนก็ได้ คนราศีกันย์บางทีอยากจะทำอะไรก็มีอารมณ์ใจร้อน อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หรือบางคนทำงานช้า เพื่อนร่วมงานทำงานช้า คุณเป็นคนกระตือรือร้น คุณก็เริ่มหงุดหงิด มันเหมือนว่าไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ ดังนั้น คุณต้องพยายามเข้าใจคนอื่น แล้วก็กระตุ้นตัวคุณเองด้วยนะ ให้ ให้มีความกระตือรือร้น เพราะบางครั้งพอคุณเห็นคนเฉื่อยชา คุณก็เฉื่อยชาเหมือนขี้เกียจไปด้วย ดังนั้นคุณก็ต้องพยายามกระตุ้นตัวคุณเองให้คุณมีความกระตือรือร้นนะ แล้วก็ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าลูกน้องบริวารหรือคนอื่นเขาทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณต้องพยายามยอมรับมันให้ได้ หรือพยายามช่วยเหลือเขา หรือผลักดันเขาให้ให้มีความแอคทีฟมากขึ้นนะ ก็คือมันเหมือนว่าเป็นการบอกว่า กะไพ่ใบนี้มันเหมือนว่าคนจิตใจอบอ้อมอารีก็ได้ ห่วงใยชอบช่วยเหลือคน ดังนั้นบางครั้งอ่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะ คนอื่นเขาไม่ได้ช่วยเหลือเรา แต่คุณยังมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นนี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ โดยเฉพาะ ผู้ชายที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ แล้วก็ขอให้คุณตั้งใจอ่ะ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้น มันเหมือนผลสำเร็จมันเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ มันก็เป็นผลต่อเนื่องจากไพ่ที่ผ่านมานะคะ ใบที่หกค่ะ คุณได้ Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ คุณจะอยากจะมีความมั่นคง อยากจะก้าวหน้าในสายงานที่คุณทำอยู่หรืออยากให้มันเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ แต่มันก็เป็นไปอย่างช้าๆ มันยังไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นไปได้มีการปรับเงินเดือน อาจจะมีการเลื่อนตำแหน่ง แต่อาจจะยังช้าอยู่ อาจจะยังไม่ถึงกำหนด ยังไม่ถึงเวลา ดังนั้นขอให้คุณ เอ่อตั้งใจ เพราะบางคนอาจจะต้องมีการย้ายสถานที่ทำงานหรือย้ายแผนก คุณก็ต้องใช้ความสามารถของคุณเพื่อไปสู่สังคมใหม่นะ และคุณก็ต้องใช้ศักยภาพของคุณเพื่อให้คุณเกิดความเชี่ยวชาญในสายงานมากขึ้น แล้วก็จะเป็นผลดีด้านการเงินด้วยนะ มันจะมีการเงินที่ดีเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จด้านการงานได้ เราต้องมีความมุ่งมั่นมาก่อนนะคะ การเงินเนี่ยถึงมีเงินเข้ามาแต่คุณไม่สามารถที่จะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยได้นะ เพราะว่ามันเหมือนต้องใช้ระยะเวลา คือคุณต้องรอความมั่นใจมั่นคงก่อน การที่คุณจะซื้อสินทรัพย์ใหญ่ๆ คุณต้องรอความมั่นคงก่อน ความรักไม่ได้เป็น เอ่อ ไม่ได้โดดเด่นนะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนมีความรักเข้ามา แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจน ไพ่ใบนี้มันโดดเด่นด้านการงานเท่านั้น การงานแล้วก็สัมพันธ์ด้านการเงิน ดังนั้นสิ่งที่จะแนะนำก็คือขอให้คุณตั้งใจอ่ะแล้วก็ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นมันจะเห็นผลแน่นอน ไม่ใช่คิดว่าในเมื่อไม่ได้รับการโปรโมทฉันก็คงไม่ได้แล้วไม่ต้องทำมันซะละงานไม่ใช่ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องคุณได้ตำแหน่งนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอาจจะเป็นอีกอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนหน้าก็ได้นะ คือคือมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ก็ขอให้คุณตั้งใจ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราตั้งใจผลลัพธ์มันจะออกมาดีทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าไพ่ใบนี้มันโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการงานด้านธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ไพ่ใบที่เจ็ดคุณได้ Ace of Wands ค่ะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ เห็นไหมคะ มันพูดถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นอย่างประสบความสำเร็จทีละขั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการ ด้านการเรียนก็ได้ ด้านการงานก็ได้ คุณอาจจะกังวลใจเรื่องการงานนะคุณอยากจะให้มันมีผลที่มันชัดเจน แต่มันอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างใจคุณ คุณอาจมีความใจร้อนก็ได้ บางคนก็ใจร้อนด่วนได้เปลี่ยนงานมันซะเลย มันไม่เป็นผลดีนะ ขอให้คุณทำงานที่คุณทำอยู่ แล้วคุณจะเห็นผล นะคะ ถ้าบางคนเนี่ยมีการว่างงานไปสมัครงานโอกาสที่จะได้สูงนะ แต่ถ้าคนทำงานประจำแล้วต้องการเปลี่ยนไปทำธุรกิจส่วนตัวก็สามารถทำได้นะ แต่ยังไม่ได้แนะนำเพราะอยากให้คุณมั่นคงกับงานประจำแล้วก็มีเงินเก็บก่อน ก่อนที่จะทำธุรกิจอะไรเราต้องมีความพร้อมก่อนนะคะ แล้วก็ความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณมันจะทำให้ทุกอย่างออกมาดีเกินคาดนะ มันจะสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจเลย เพราะไพ่หนึ่งไม้เท้ามันเหมือนการเริ่มต้นที่ดีประสบความสำเร็จ และมันก็ไปสัมพันธ์กับใบที่แปดนะไพ่ Ace of Swords ค่ะไพ่หนึ่งดาบนะคะ นี่ก็เหมือนกัน การที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเริ่มต้นสิ่งดีๆได้มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาก่อนนะแล้วก็ต้องมีพลังที่เข้มแข็งนะพลังใจก็ได้พลังกายก็ได้ที่เข้มแข็งอะแล้วก็ต้องต่อสู้ด้วยความมานะพยายามบากบั่นถึงจะประสบความสำเร็จแต่มันแลกมากับการที่คุณจะต้องถูกแทงข้างหลังนะอิจฉาริษยาแล้วก็เสียความรู้สึกกับเพื่อนหรือสังคมที่คุณอยู่ก็ได้เพื่อนร่วมงานก็ได้มีคนอิจฉาคุณนินทาคุณลับหลังพูดถึงคุณในแง่ลบก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างที่เขาว่าคุณนินทาคุณถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะให้ระวังข้อขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ให้ระวังคำพูดของคุณเพราะว่าบางครั้งคนราศีกันย์เนี่ยเป็นคนที่พูดออกมาโดยที่เหมือน ไม่สามารถเก็บได้แล้วมันเหมือนรอระเบิดออกมาอาจจะถูกกระทำมานานแล้วคุณก็ระเบิดออกมามันจะก็ไม่ได้เป็นผลดีนะมันจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่นะคะตอนนี้ก็คือแนะนำว่าอย่าตอบโต้นะคะถ้าเกิดเราได้ยินใครนินทาเราอ่ะก็อย่าตอบโต้ให้เป็นผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะการเงินมันจะมีการเงินที่เสีย มีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดหรือว่าไม่ได้เตรียมความพร้อมอาจจะเป็นคนในครอบครัวของเราก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณมีปัญหาด้านการเงินคุณจะไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณต้องเก็บเงินของคุณถ้าวันใดที่คุณมีปัญหาคุณไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้คุณเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นแต่วันที่คุณลำบากจะไม่มีใครช่วยเหลือคุณดังนั้นจงใจดำนะอย่าใจกว้างตลอดให้เราเก็บเก็บเงินในส่วนที่เราควรจะเก็บนะคะในยามฉุกเฉินนะคะ ด้านความรักก็ไม่ได้โดดเด่นอาจจะมีใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะแต่ก็ขอให้ดูกันไปซึ่งอาจจะความรักไม่ได้ชัดเจนนะคะใบที่เก้าคุณได้ Three of Cups ค่ะไพ่สามถ้วยค่ะ คุณมีความรู้สึกอยากจะไปผ่อนคลายหรือไปพักผ่อนนะบางทีคุณก็เหนื่อยล้ากับการทำงานนะคะอยากจะบางครั้งก็หวนคิดถึงอดีตอยากจะไปเป็นเหมือนเด็กที่มีคุณพ่อคุณแม่ดูแลหรือว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอยากจะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานนึกถึงวันวานวันเวลาเก่าๆได้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนก็ได้มีการสังสรรค์มีการพบปะหรือว่า ย้อนคืนอดีตก็ได้นะเหมือนไปที่ที่เราเคยไปมาก่อนน่ะแล้วก็ คุณต้องการกลับไปเป็นอย่างนั้นที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วก็มีความสุขนะคะทำตัวตามสบายสบายแล้วก็ มันเหมือนว่าช่วงนี้คุณเริ่มมีสังคมกับเพื่อนที่คุณเคยคบกันมานานน่ะมันเหมือนได้ใช้เวลา คิดถึงวัยเด็กของเรานะคะแล้วก็อาจจะบางคนมีการเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็มีสังคมใหม่ๆก็ได้มีเพื่อนใหม่ๆมีการนัดเจอกันทำความรู้จักนะคะแล้วก็เป็นผลดีนะการที่เรามีสังคมหลากหลายอ่ะมันก็ทำให้บางครั้งที่เราเจอปัญหาอะไรแล้วก็มีคนที่ให้คำแนะนำเราได้หลากหลายเหมือนกันนะคะใบที่สิบบทสรุปคุณได้ Page of Cups ค่ะมหาดเล็กถือถ้วยค่ะ โดยสรุปแล้วเหตุการณ์ต่างๆมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักแต่ว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เด่นชัดแต่มันมีความก้าวหน้าแน่นอนนะคะคนที่ทำงานประจำคุณจะเริ่มเห็นความ เปลี่ยนแปลงด้านการงานมีเจ้านายให้การสนับสนุนคุณหรือว่าคุณมีภาระหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นนั่นแสดงว่าคุณมีศักยภาพเจ้านายเล็งเห็นความสามารถของคุณให้คุณรับผิดชอบงานใหม่ๆนะคะก็คือถึงมันจะไม่ได้มีความก้าวหน้าในการเลื่อนขั้นตำแหน่งแต่ถ้าคุณมีความรับผิดชอบในงานมากขึ้นนั่นแสดงว่าเจ้านายเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณนะคะแล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าแน่นอนนะคะด้านความรักเป็นไปได้ว่าจะพบรักนะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าถ้าไพ่มหาดเล็กถือถ้วยมันเหมือนคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีมีอิทธิพลกับเรานะก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงราศีกันย์ก็มีผู้ชายอายุน้อยกว่ามาชอบนะหรือถ้าคุณทำที่ทำงานก็อาจจะมีบริวาร มาทำงานมาช่วยเหลือให้คำแนะนำอะไรก็ได้นะมันเหมือนมีคนที่มีอิทธิพลกับคุณเป็นคนน้อยอายุน้อยกว่าแล้วก็ หรือความหมายของไพ่ก็เหมือนการวางรากฐานเพื่อเจริญเติบโตก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานธุรกิจก็ได้หรือความรักแต่ถ้าคนโสดมีโอกาสพบรักนะถ้าผู้หญิงนี่ก็พบคนอายุน้อยกว่านิสัยอ่อนไหวเหวี่ยงวีนเหมือนเด็กนะอารมณ์ศิลปินก็ได้นะบางคนนี่อาจจะบอกว่าไอ้คนที่เด็กกว่าอาจจะมีวุฒิภาวะมากกว่าบางไม่ใช่นะคะแต่คือไพ่ใบนี้มันหมายความว่าคุณอาจจะเจอคนรักที่มีนิสัยแบบเด็กๆเอาเจ้าอารมณ์ก็ได้เอาแต่ใจตัวเองก็ได้แต่ถ้าคนคบกันมานานแล้วอยู่ด้วยกันและต้องการมีบุตรโอกาสที่จะมีบุตรนะมีสูงแล้วก็การเงินเนี่ยคือคุณอย่าเพิ่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะขอให้เก็บเงินไว้ก่อนเพราะว่าคุณอาจจะไม่ต้องมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินนะคะเพราะบางครั้งคนราศีกันย์เป็นคนรักสวยรักงามนะแต่งตัวดูดีก็อาจจะต้องใช้เงินในการแต่งตัวนะคะ แต่ถ้าอย่างบางคนเนี่ย อาจจะบอกว่าไม่ชอบคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตของคุณนะเพราะว่าคนราศีกันย์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วช่วงนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าอารมณ์ศิลปินของคุณบางครั้งคุณก็ติสนะคะแล้วก็มันเป็นที่น่าสนใจบางครั้งคุณก็ลึกลับน่าค้นหาบางครั้งคุณก็ร่าเริงสดใสเปิดเผยมันก็มีหลากหลายอารมณ์มันก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะก็ต้อง ระมัดระวังด้วย เพราะว่าสมัยนี้คือมีทั้งคนดีและไม่ดีในสังคมของเราอะนะ แต่คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณเป็นคนฉลาด เพียงแต่ว่าอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อใจคนง่าย อย่าใจดีเกินไปนะ ไม่งั้นมันจะมีภัยมาถึงตัวคุณนะคะ ก็ขอเตือนให้ แล้วก็สิ่งดีๆที่คุณทำมา ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความอดทนในการทำงานมันจะเห็นผลนะ มันจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น เจ้านายจะให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะ แต่ต้องมีความอดทนนะ อย่าไปเร่งรีบที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เชื่อมั่นในราศีกันย์ว่าคุณจะทำชีวิตของคุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ